วันนี้อยากที่จะมาพูดคุยกับนักลงทุนนะคะ ในเรื่องของ Reciprocal Tariff นะคะ อธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ นโยบายออกมาเป็นยังไง ผลกระทบต่อตลาดเงินเป็นยังไงนะคะ และเรามองว่ามุมมองการลงทุน ในระยะต่อไปจะเป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เริ่มต้นว่าเช้านี้เกิดอะไรขึ้นค่ะ ตลาดหุ้นเอเชียปรับตัวลงกันทั่วหน้าเลยนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ตลาดญี่ปุ่นที่เปิดก่อนค่ะ นิเคอิ 225 นะคะ ปรับตัวลงมาที่ประมาณลบ 3% นะคะ อยู่ในระดับที่ต่ำที่สุดนะคะ ในระหว่าง 8 เดือนที่ผ่านมานะคะ ตลาดหุ้นจีนก็ปรับตัวลงนะคะ ประมาณห่างเสงเนี่ยอยู่ที่ 1.4% ค่ะ แล้วก็ตลาดเซี่ยงไฮ้เนี่ย ปรับตัวลงมาไม่ถึง 1% นะคะ ปรับตัวลงเล็กน้อยในขณะเซินเจิ้นค่ะ อยู่ที่ 1.5% ค่ะ ตัวฟิวเจอร์กันบ้างค่ะ ฟิวเจอร์เพื่อที่จะ reflect ตลาดของสหรัฐเมื่อคืนนะคะ เพราะว่าตอนหลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศ Reciprocal Tariff เนี่ย เป็นส่วนที่ช่วงที่ตลาดหุ้นอเมริกาปิดไปแล้วนะคะ เราก็มาดูที่ตลาดฟิวเจอร์กันค่ะ ตอนนี้ตลาดฟิวเจอร์ S&P 500 นะคะ ติดลบประมาณ 3% ค่ะ แต่ว่าก็ผันผวนมากเลยนะคะ แล้วก็ฝั่งที่เป็น US Tech 100 ค่ะ ติดลบประมาณ 3.4% นะคะ ซึ่งจริงๆต้องเรียนลูกค้าว่าจริงๆแล้วเนี่ย reaction ของตลาดตอนแรกเนี่ย หุ้นอเมริกาติดลบเยอะกว่านี้นะคะ US Tech เนี่ยลดลงไปลบ 4% แต่ก็มีแรงซื้อกลับค่ะ เช่นเดียวกับตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยติดลบไปประมาณ 4 กว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่ว่าก็มีแรงซื้อกลับมาเช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้เป็นสถานการณ์ก็เป็นโหมดของการ risk off ค่ะ แล้วก็คนเข้าซื้อพันธบัตรนะคะ แล้วก็ทองคำค่ะจนตอนนี้ทำให้ราคาทองคำเนี่ยนะคะ ถ้าคิดเป็นเหรียญเนี่ยก็ทะลุ 3,100 เหรียญขึ้นไปแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นพันธบัตรเนี่ย คนก็เข้าซื้อตลาดพันธบัตรทำให้ตัว 10 ปีพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยลดลงไปนะคะ อยู่ที่ 4% ค่ะ ส่วนดอลลาร์ก็ DXY อยู่ที่ 102 นะคะ เพราะว่ายูโรแข็งค่ะ กลายเป็นว่าคนคิดว่า ยุโรปเนี่ยไม่ได้โดนภาษีเยอะเท่าที่คิดนะคะ โดนประมาณ 20% และก็คิดว่า ECB สามารถลดดอกเบี้ยได้ กลายเป็นว่า ตลาดมองว่าสกุลเงินยุโรปเนี่ยมีความมีเสถียรภาพนะคะ มากกว่าฝั่งดอลลาร์ค่ะ ถ้าไปดู reaction นะคะ จากนโยบายของทรัมป์ค่ะ ว่าตลาดคิดว่าเฟดจะสามารถลดดอกเบี้ยได้กี่ครั้งนะคะ ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยตลาดก็มองว่าเฟดเนี่ยน่าจะลดดอกเบี้ยได้ในเดือนมิถุนายนในปีนี้นะคะ เริ่มต้นตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะคะ ซึ่งเป็นการประชุมของเฟดนะคะ ในรอบเดือน 6 ค่ะ แล้วก็มองว่าน่าจะลดได้อีกครั้งถึง 2 ครั้งนะคะ โดยที่ตลาดมองว่าจบสิ้นปี เฟด Fund Rate จะอยู่ที่ 3.5% ค่ะ สำหรับข่าวนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าทรัมป์เนี่ยบอกว่าวันนี้จะเป็นวันแห่งการปลดปล่อยนะคะ เป็น Liberation Day ค่ะ แล้วก็เป็นการประกาศเอกราชทางเศรษฐกิจนะคะของสหรัฐค่ะ เขาบอกว่าจะเป็นการเปิดตลาดต่างประเทศ พังทลายกำแพงที่กีดกั้นทางการค้า และนำการผลิตกลับคืนสู่อเมริกานะคะ อันนี้คือคำแถลงของทรัมป์ที่ Rose Garden นะคะ ซึ่งทรัมป์เนี่ยประกาศว่าอเมริกาจะเก็บภาษีแบบตอบโต้หรือว่า Reciprocal Tariff ค่ะ อย่างน้อย 10% สำหรับสินค้านำเข้าทุกประเทศนะคะ และทุกประเภทค่ะ และจะเก็บภาษีที่สูงขึ้นสำหรับบางประเทศนะคะ โดยหลักการนะคะก็คือคิดตามสัดส่วนครึ่งหนึ่งของอัตราที่ประเทศเหล่านั้นเรียกเก็บกับสินค้าส่งออกของสหรัฐค่ะ โครงสร้างสรุปนะคะก็คือว่า โครงสร้างภาษี 2 ระดับใหม่นะคะ ซึ่งเป็นคล้ายๆว่า two tier system เนี่ยค่ะ แบ่งเป็น 1 baseline tariff 10% เก็บภาษีสำหรับทุกสินค้านำเข้าทุกชนิดทั่วโลกนะคะ มีผลบังคับใช้ 5 เมษายนค่ะ อันที่ 2 นะคะ เป็นภาษีตอบโต้แบบพิเศษ reciprocal tariff นะคะ เก็บจากประเทศที่เก็บภาษี หรือว่าสร้างอุปสรรคทางการค้าที่ไม่เป็นธรรมกับสหรัฐนะคะ โดยที่จะอ้างอิงจากอัตราภาษีที่ประเทศนั้นๆเรียกเก็บค่ะ แล้วก็นำมาอเมริกาจะเก็บครึ่งหนึ่งนะคะ โดยที่จะเริ่มมีผลวันที่ 9 เมษายนนี้แล้วค่ะ เอ็มอธิบายตัวเลขที่สำคัญสำคัญให้ฟังนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นจีนค่ะ สหรัฐอ้างว่าจีนเนี่ยเก็บภาษีนำเข้าจากอเมริกาสูงถึง 67% เพราะฉะนั้นทรัมป์จะตอบโต้ด้วยการเก็บภาษีครึ่งหนึ่งนะคะก็คือ 34% นะคะ ซึ่งเพิ่มจากเดิมที่ทรัมป์เรียกเก็บอเมริกาเรียกเก็บจีนไปแล้ว 20% นะคะ 20 บวก 34 กลายเป็น 54% ค่ะ หรือว่าประเทศหนึ่งอีกประเทศหนึ่งที่เป็นตัวอย่างก็คือยุโรปค่ะ ยุโรปเนี่ยเก็บภาษีนำเข้าอเมริกา 39% อเมริกาบอกว่าจะเก็บครึ่งหนึ่งนะคะ ก็คือเก็บประมาณ 20% ของที่ยุโรปเก็บค่ะ เพราะฉะนั้นสาระสำคัญของการแถลงข่าวครั้งนี้นะคะ ทรัมป์บอกว่าจะเป็นมาตรการที่มีเป้าหมายเพื่อฟื้นฟูการผลิตของอเมริกาค่ะ และต่อต้านการค้าที่ไม่เป็นธรรมนะคะ ทรัมป์อ้างว่าการเก็บภาษีแบบนี้ไม่เป็นธรรมนะคะ และมีการยืนยันว่าภาษี 25% สำหรับรถยนต์นะคะ แล้วก็ชิ้นส่วนรถยนต์ที่นำเข้าเนี่ยจะมีผลเวลาเที่ยงคืนของวันที่ประกาศไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นภาษีรถยนต์ก็ยังอยู่นะคะ แล้วก็ภาษีพวกที่เก็บกับเม็กซิโก แคนาดาไปแล้วเนี่ยก็มีผลแล้วด้วยนะคะ และภาษีเหล็กก็ยังอยู่ที่ 25% บวกกับ reciprocal tariff ที่เกิดขึ้นนะคะ ที่เพิ่งแถลงไปค่ะ ทีนี้ค่ะนอกจากเรื่องภาษีค่ะทรัมป์มีพูดเรื่องการแทรกแซงค่าเงินด้วยนะคะฝ่ายบริหารของทรัมป์ค่ะระบุว่าการแทรกแซงค่าเงินเนี่ยจะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่นำมาพิจารณาในการตอบโต้นะคะโดยที่รัฐมนตรีกระทรวงการคลังค่ะคุณสกอตต์เบเซนต์นะคะบอกว่ากำลังดูนะคะว่า จะพัฒนา Reciprocal Index นะคะเพื่อที่จะประเมินว่า 1. อัตราภาษีที่ต่างชาติเก็บกับสหรัฐค่ะ 2. อุปสรรคทางการค้าก็คือ non-tariff barrier และ 3. การแทรกแซงค่าเงิน 3 อันนี้จะเอามาสร้างเป็น index ค่ะเพื่อที่จะดูว่าประเทศไหนเนี่ยมี index ที่สูงก็จะโดนเก็บภาษีเพิ่มมากขึ้นนะคะแต่ว่าณตอนนี้ยังไม่ได้มีสูตรคำนวณที่ออกมาโดยละเอียดค่ะเพียงแต่บอกว่าจะสร้างเป็น index นะคะจาก 3 ปัจจัยนี้ค่ะ ทีนี้นะคะสิ่งที่เอ็มคิดว่าตลาดก็มองค่ะก็คือพยายามที่จะตัด noise ออกไปตัดเสียงรบกวนออกไปนะคะเพราะว่าข่าวที่ประกาศออกมาเนี่ยทำให้ตลาดผันผวนแล้วก็ตกใจเป็นอย่างมากค่ะแต่ว่าในฐานะนักลงทุนนะคะเราพยายามเข้าใจกันดีกว่าค่ะว่าสิ่งที่ทรัมป์ทำทั้งหมดเนี่ยเขาทำไปเพื่ออะไรและตอนนี้มันอยู่ที่ stage ไหนนะคะทรัมป์บอกว่าถ้าจะลดภาษีสิ่งนี้เนี่ยทำได้ถ้าคุณเข้ามาเจรจาค่ะทรัมป์บอกว่ามีโอกาสที่จะเจรจาเพิ่มเติมนะคะและบอกว่าจะสามารถลดภาษีนำเข้าให้ได้ค่ะถ้าสมมติว่า ประเทศคู่ค้าเนี่ยช่วยเราซื้อสินค้าของเราเพิ่มมากขึ้นลงทุนในประเทศเราเพิ่มมากขึ้นหรือลดภาษีนำเข้าที่เก็บจากสินค้าสหรัฐนะคะเก็บให้น้อยลงนะคะแล้วก็ลดอุปสรรคทางด้านการค้าอย่าแทรกแซงค่าเงินนะคะทรัมป์บอกว่าถ้าทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็สามารถเข้ามาเจรจาได้นะคะ ทีนี้ค่ะเรามาดูผลกระทบต่อสิ่งที่ทรัมป์ทำนะคะต่อรัฐบาลรายได้ของรัฐบาลแล้วก็ระบบภาษีค่ะทรัมป์บอกว่าการที่มีภาษี นำเข้าเพิ่มขึ้นเนี่ยจะเพิ่มรายได้ให้กับรัฐบาลนะคะก็ตอนนี้ค่ะถ้าสมมติว่าเก็บภาษีแบบนี้นะคะอเมริกาจะสามารถสร้างรายได้ใหม่ ให้แก่ประเทศค่ะ 400,000 ล้านเหรียญต่อปีคิดเป็น 1.3% ของ GDP สหรัฐนะคะเพราะว่า การเพิ่มภาษีครั้งนี้เป็นการเพิ่มภาษีครั้งใหญ่ที่สุดตั้งแต่ปี 1968 จึงสามารถสร้างภาษีสร้างรายได้ให้กับประเทศได้เยอะค่ะ ข้อที่2นะคะผลกระทบต่อเงินเฟ้อค่ะ JP Morgan นะคะ ประเมินออกมาค่ะว่าผลกระทบต่อเงินเฟ้อเนี่ยจะทำให้ PCE inflation ดัชนีผู้บริโภคสำหรับการใช้จ่ายส่วนบุคคลเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ 1-1.5% ค่ะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ตลาดกังวลนะคะและคิดว่าทำให้ตลาดเนี่ยเข้าสู่ความกังวลในเรื่องของ stagflation เพิ่มมากขึ้นค่ะราคาที่เพิ่มขึ้นจะส่งผลต่อ ราคาที่เป็นสินค้าขายหน้าร้านแล้วก็กำลังซื้อของประชาชนจะลดลงแน่นอนค่ะ 3 ค่ะ ความเสี่ยงต่อการส่งออกแล้วก็การลงทุนนะคะ ตอนนี้เราได้เห็น consumer confidence หรือว่า ความมั่นใจของผู้บริโภคเนี่ยค่อยๆ ปรับลดลงมาแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นความมั่นใจนะคะ แล้วก็ capex spending การใช้จ่ายของภาครัฐเนี่ย แล้วก็ภาคเอกชน การใช้จ่ายของภาคเอกชนก็จะลดลงนะคะ แต่ว่าสิ่งนี้ค่ะ ทรัมป์ได้เคยเขียนนะคะในหนังสือ Art of the Deal ค่ะ by Donald J. Trump นะคะ เขียนไว้ว่าค่ะว่าหลักการของการเจรจาเนี่ยก็คือ maximum pressure ค่ะ คือการสร้างแรงกดดัน อันมหาศาลให้กับคู่ค้าค่ะ เพื่อให้คู่ค้าคู่เจรจาเนี่ยยอมเข้ามาเจรจาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนักกลยุทธ์นักวิเคราะห์นะคะ ในฝั่งต่างประเทศเนี่ยเขาก็มองว่ากระดาน reciprocal tariff ในวันนี้ที่ประกาศออกมาเนี่ยน่าจะเป็น maximum pressure คือการ ตัวเลขสูงสุดนะคะที่อเมริกาเนี่ยบอกว่าจะเรียกเก็บค่ะ แต่ว่าถ้าประเทศคู่ค้าสามารถเข้ามาเจรจาได้ก็จะสามารถที่จะลดนะคะหรือว่าเจรจาลดภาษีการค้า หรือว่าทำให้ อุปสรรคในเรื่องของการค้าเนี่ยลดลงได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเรามองว่า ตัวเลขที่ประกาศออกมาเนี่ยเป็นตัวเลขขั้นสูงสุดนะคะและมีไว้เพื่อการเจรจาค่ะ สิ่งนี้ค่ะคุณสกอตต์เบรเซนนะคะก็ออกมาพูดค่ะว่า ตัวเลขที่ประกาศออกมาเนี่ยขอให้ประเทศคู่ค้าไม่ได้ใช้เพื่อตอบโต้ แต่ว่าใช้เพื่อนำมาเจรจากับสหรัฐค่ะ และนักข่าวถามสกอตต์เบรเซนว่าตอนนี้มีคนเข้ามาเจรจาเยอะแล้วหรือยังจริงๆ สกอตบอกว่าแทบทุกประเทศนะคะติดต่อสหรัฐมาเพื่อที่จะมาเจรจาค่ะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตลาดหุ้นนะคะไม่ได้ปรับตัวลงเยอะเท่าที่เราคาดนะคะ อย่างเช่น ตลาดหุ้นจีนก็ไม่ได้ปรับลดลงเยอะทั้งที่เจอภาษีนำเข้าค่อนข้างที่จะสูงค่ะ เพราะว่าตลาดเนี่ย ปรับตัวลงจาก สิ่งเลวร้ายที่เพิ่มขึ้นไม่ใช่สิ่งเลวร้ายที่มีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นส่วนว่าตลาดเนี่ยเขาได้ price in ในเรื่องของภาษีนำเข้ามา 1 เดือนแล้วค่ะ ตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะ โดยเฉพาะอเมริกาเนี่ยจริงๆ ปรับตัวลดลงมาตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคม เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวันนี้นะคะ จะทำให้ได้เห็นว่าจริงๆ แล้วเนี่ยตลาดไม่ได้เพิ่งตกใจ ตลาดตกใจมานานแล้ว ข่าวร้ายที่เกิดขึ้นในนโยบายของภาษีการค้าเนี่ยได้ค่อยๆ แทรกซึมเข้าไปในตลาดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็เลยอยากที่จะ encourage ให้นักลงทุนเนี่ยค่อยๆมีสตินะคะ แล้วก็ลองติดตามข่าวดูค่ะ อย่างเช่นวันศุกร์เนี่ยเราจะมีตัวเลข non farm payroll นะคะ ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะคะ ถ้าการจ้างงานยังคงแข็งแกร่งเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยบวกให้กับตลาดหุ้นได้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้สำหรับผู้ที่ รับความเสี่ยงไม่ได้เยอะนะคะ หรือว่าผู้ที่รับความเสี่ยงได้ปานกลางเนี่ยเราแนะนำให้ชะลอการลงทุนหรือว่าเข้าซื้อตราสารหนี้นะคะ โดยเฉพาะกองที่เป็นกองทุนตราสารหนี้นะคะ หรือว่าตลาดเงินระยะสั้นอย่างเช่น KSF Plus ค่ะ เพื่อเป็นการพักเงินรอดูสถานการณ์ก่อน เมื่อไหร่ที่ตลาดเริ่มมีเสถียรภาพเข้าไป เราจะ แนะนำการลงทุนในอีกครั้งค่ะ